กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี พวก เราเหล่า พลังงานทดแทนนะครับ ก็เปิดตัวได้ในห้องทำงานผมมั้งครับ ซึ่ง เท่าที่เห็นในภาพนะ คุณก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่มันคือระบบ DC หมดเลยครับเห็นไหม นี่พัดลมที่ผมทำคลิปล่าสุดนะครับ ผมก็มานำมาใช้งานตรงนี้แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือระบบ DC ครับ ส่วนปลายหัวแรงก็ยังใช้ไฟบ้านนะครับ เพราะว่าหลักการผมคือการทำควบคู่ไฟบ้าน ลดอุปกรณ์การใช้ไฟบ้านบางอย่างที่สามารถใช้ในระบบ DC ได้นะครับ นำมาประยุกต์ผสมผสานกับไฟบ้านเพื่อลด ต้นทุนที่ผมจะต้องจ่าย ซึ่งหลักการตรงนี้ผมทำมาถ้าเกิดผมนำเสนอมาท่านก็รู้ว่าผมอยู่ในระยะเวลา 3 ปี 3 ปีแล้วครับ ก็ หายไปเดือน 700-800 ครับ โดยต้นทุนหลัก น่าจะเกือบ 30,000 นะ 20,000 กว่าครับ ตั้งแต่เรียนรู้และทำมา ตามนั้นครับก็ไม่เกิน 30,000 หรอก เพราะว่าของส่วนใหญ่เป็นของมือสองแล้วก็อย่าโฟกัสอะไรตรงนี้นะครับ คือผมทำการยิงเซลล์ฟื้นแบตอยู่นะครับ เป็นแบตซอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสดูตรงนี้ครับ ซึ่งผมบอกว่ามันเป็นไฟฉาย ทุกๆในแอปออนไลน์ดังๆครับ ซึ่งผมบอกว่าเฮ้ย เห็นไหม มันไม่ขี้เหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ให้ท่านดูช่องโหว่อะไรตรงนี้ ซึ่ง เนี่ยแหละครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับนะตัวนั้นผมก็ทำนะเห็นไหมนี่เนี่ยโคมไฟเนี่ยครับผมบอกว่าเปิด ตั้งแต่เย็นยัน9 โมงเช้ามันก็ไม่หมดอ่ะที่ผมทำไว้นะ ตามนั้นครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะรู้ว่ามันคือ ไฟฉายที่อันนี้คือ original ครับ น้ำหนักมันจะเบา เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไร ครับ ตามนั้นครับ ก็อันนี้คือเดิมๆ แต่ว่าผมจะมาเสริมประสิทธิภาพด้วย ถ่านลิเธียมไอออนนะครับ2ก้อน ซึ่งหลักการนี้ผมบอกสื่อเนี่ย ผมจะบอกว่ามันไม่ปลอดภัยบางกรณี ถ้าคุณมีเครื่อง hotspot คุณก็จง hotspot นะครับ แต่หลักการผมคือผมชอบการบัตรกรีครับ ใช่ ผมชอบการบัตรกรี และทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณก็จะเห็น การทำอะไรของผมตรงนี้ โอเค เรามาดูกัน ให้อย่าเพิ่งโฟกัสถ่านสองก้อนนี้ ก็ให้มาแกะตัวมันก่อนครับ การแกะตัวมันเนี่ยคุณเห็นน็อตตรงนี้2ตัวใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ3ตัวเนี้ยไม่ใช่ เราต้องมาแกะตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับมันจะมีน็อตอยู่ข้างหน้าเนี่ยเล็กๆนะครับ2ตัวให้เราแกะออกมาก่อนครับ อันนี้คือเหมือนเรียลิตี้นะครับ ผมจะไม่ทำการตัดต่อคลิปแต่อย่างใด นี่คือการนำเสนอของผมนะครับ และเมื่อเราถอดมาเนี่ยผมก็จะเดี๋ยวผมต้องเปิดฝาฟันเอากล่องนี้แอบก่อนนะ โต๊ะมันจะรกนะครับ คือวิวโต๊ะผมคุณก็จะรู้ ถ้าคุณติดตามโปรไฟล์ผมนะครับ โปรไฟล์ใน Hormhuan Tussana เนี่ยแหละครับ โปรไฟล์ของผมซึ่งผมนำเสนออะไรตลอด แต่ว่าช่วงหลังๆจะเงียบเพราะว่าผมส่งแรงใจไปช่วย ทหารไทยที่อยู่แนวหน้าครับ เป็นห่วงเขาแล้วก็เป็นห่วง ประชาชนในกัมพูชาประชาชนในไทยเราครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ คือไม่อยากพูดอะไรมากนะ เอาใจช่วยทหารฝ่ายเรา ตามนั้น อ่ะโอเค เมื่อเราแกะ2ตัวนั้นออกเราก็จะดึงตัวนู้นนี่ครับ ฝานี้ออกก่อน อ่ะดึงไปวางไว้ แล้วเราก็มาแกะ3ตัวนี้ครับ ใช่ ส่วนน็อตนี่คุณเวลาคุณแกะเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะว่าสเต็ปสไตล์พี่จีนเนี่ยตำแหน่งเขาเนี่ยเขาจะบอกเป็นในๆเลยครับ คือคุณดูน็อตที่ดีนะ อันนี้คือละเอียดมาก เห็นไหมความสั้นความยาวไม่เหมือนกัน เห็นปะส่วนที่ตัวมันเนี่ยมันจะเท่ากันความยาวประมาณนี้ครับ โอเค ให้เราแกะครับทำการแกะออกมานะ ดูนะครับ นี่โต๊ะตำนานที่สร้างประวัติอะไรครับลิโทคาร่าถ้าคุณติดตามผมใน YouTube คุณก็จะรู้ว่าคลิปแจ้งเกิด คลิปส่วนหนึ่งก็คือลิโทคาร่า ตำนานลิโทคาร่าที่วัดแบตได้ซึ่ง มันอยู่นี่ครับ แต่ว่าสภาพมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมแล้ว มาย้ำเตือนกันหน่อยเห็นไหม แมวฉี่ใส่ครับ แต่ก็ยังสามารถชาร์จได้นะเนี่ยจะ3 ปีแล้วครับลิเนี่ยคุณจำคลิปลิโทคาร่าผมได้ไหมที่ผมบอกมันวัดแบตได้อะ อ่ะก่อนเรามาดูแกะไฟฉายเรามาดูซิว่าเฮ้ยมันยังใช้งานได้ไหมมาดูครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเปล่านี่เห็นไหมเนี่ยมันจะสิมันคือมันไม่ดีแล้วอ่ะมันไม่ดีแล้วแต่ผมก็ยังขืนใช้ครับ ขืนทนใช้ เห็นป่ะ มันเริ่มไม่ดีแล้วแต่อย่างน้อยตะกี้คุณเห็นไหมเอาไม่ติดเลยเห็นไหมยอมันไม่ได้เลยติดแนวนี้ท่านติดหน่อยหนู โอเคนะนี่แหละครับลิโทคาร่าในตำนานที่ผมบอกว่าใส่ปุ๊บวัดแบตได้แต่ ร่องมันไม่ดีแล้วล่ะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำการนี่แต่คุณตะกี้คุณเห็นแล้วนะว่าแบตมันเต็ม คืออย่างน้อยมันก็ฟ้องเราได้โอเคผ่านไป เราก็จะกลับมาที่ไฟฉายครับโอเคเมื่อผมแกะน็อตหมดแล้วคุณดูอะไรตรงนี้นะครับผมจะแกะข้างในให้ดูคุณดูกันเลยว่า ผมจะแฉไส้ใน อันนี้ ขออธิบายแบบง่ายๆนะมันเป็นถ่านตระกูลลิเธียมไอออนครับแต่ว่า ตระกูลเขาเนี่ยไซส์เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขครับคือเรารู้จักกันผมจะเอา18690มาเปลี่ยนใช่ไหมครับอันนี้คือ18690แต่มีเล็กกว่านั้นก็คือตัวนี้ครับ18500เห็นไหมโอ้โหนี่พ่อกับลูกเลยนะนี่เนี่ยนี่นะครับไฟฉายรุ่นนี้เขาชอบใส่มา แล้วข้อเสียมันก็คืออะไรรู้ไหมมันหมดไวครับชาร์จเต็มไวแล้วก็หมดไวความจุมันน้อยใช่ครับ จุดอ่อนมันคือความจุน้อยโอเคผมก็จะทำการ ตัดสายออกก่อน ซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนตัดเนี่ยคุณจำนะครับสายยาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายลบ เห็นไหมสัญลักษณ์สีไม่สำคัญเท่ากันเลยครับเรารู้ว่าต้นทางหลักการต้นทางปลายทางของผมครับเห็นไหมเรารู้แล้วว่าต้นทางเนี่ยเห็นไหมบางคนบอกอุ้ยพี่สายดำขั้วลบนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับคุณต้องดูนะครับว่าสายเดิมมันเนี่ย สีอะไรอยู่กับสีอะไร แต่ส่วนใหญ่สั้นเนี่ยจะอยู่ขั้วบวก ยาวเนี่ยจะอยู่ขั้วลบ โอเค เมื่อเรามาดูตรงนี้เนี่ยครับ อันนี้คือถ่านที่เขาให้มา มันเป็นไซส์ ลิเธียมไอออน 18500 นะครับ ตามนั้น ไม่ขอเป็นวิชาการมากครับ เดี๋ยวคุณจะงงไปกันใหญ่ เพียงแต่ว่ามันเรียกว่าเป็นไซส์ 18500 ซึ่ง เมื่อเทียบกับ 18650 มันก็จะอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามาเทียบกับ 21700 ในลิเธียมไอออนด้วยกัน คุณก็จะเห็นว่า เห็นไหม ดูความต่างครับ 21700 18650 18500 ตามนี้เลยครับ โอเค เมื่อ ผมเอา 21 ไปเก็บก่อนนะ เมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ ทีเนี้ย เห็นไหม ผมก็บอกแล้วว่า ไอ้ฐานตรงเนี้ย ผมจะแปลงใส่2ก้อนเลย แปลงใส่2ก้อนเลยนะครับ แล้วก็ หา ผมใช้ครีมนี่ก็ได้มั้ง ตัดสาย ก่อนตัดสายเนี่ย คือเรารู้แล้วว่าเราจะใส่ฐานตรงนี้ เราจะใส่ฐานตรงนี้เข้าไป แต่ทีเนี้ยเราต้องเอาฐานลองมาดูครับ ถ้าเราใส่ก้อนเดียวเนี่ย คือสามารถใส่ไปได้เลย แต่ผมบอกว่า ก้อนหนึ่งมันไม่สะใจสำหรับผม ผมจะใช้2ก้อน และเมื่อใส่2ก้อนเนี่ย จะทำยังไง เราก็ต้องคว้านครับ คว้านครับ ใช่ คว้าน คุณเห็นร่องบากตรงนี้ไหมครับ เมื่อคุณแกะมา ให้ทำเอาครีมเนี่ยครับ ตัด ตัดครับ ตัดครับ เราจะใช้2ก้อนครับ ส่วนวงจรผมไม่ขออธิบายอะไรมาก มันไม่มีอะไรครับ มันเป็นโมดูล เปิดไฟ รู้สึกจะ3หรือ4ระบบ 3 4 สลับ 3 4 อย่างครับ เมื่อเราตัดตรงนี้ออกนะ คุณเห็นไหม ออกนะครับ ให้เราเอาถ่าน2ก้อนเนี่ย ไอ้ตรงแปลงการแปลงตรงนี้ผมบอกว่าเราใช้หลักการขนานครับ ซึ่งมันง่าย โอเค เห็นไหม คุณจะรู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะ หรือเมื่ออยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ คุณจะจัดรูปแบบไหนก็ได้ ดูนะครับ การทำอะไรบ้านๆดิบๆของผมเนี่ย แต่คือคุณต้องมีความเข้าใจลึกๆนะครับ เพราะว่าตรงส่วนเนี้ยมันเป็นการบัดกรี ซึ่ง การบัดกรีเนี่ยสำหรับผมอะ คือมันเป็นธรรมชาติของผมครับ แต่ว่าสำหรับผู้เรียนรู้ใหม่มันจะยากนะ แต่ว่าเดี๋ยวท่านจะเห็น สูตรการบัดกรีอีกหนึ่งรอบของผมครับ ซึ่งผมก็ยังใช้มาตั้งแต่ ผมรุ่นๆนะ ให้เอาปืนกาวครับ ปืนกาวก็ไม่ออก โอเค เราจะทำการขนานถ่านใช่ไหม ให้เราปืนกาวเนี่ยยิงเอาถ่านวางเสร็จเนี่ย ปืนกาวยิงขอบนี้เลยครับ โอเค เมื่อยิงแล้วเนี่ย ให้ ประกบให้มันหัวกับหางมันเท่ากันที่สุดครับพยายามดัดให้มันเท่ากัน เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ รอพักหนึ่งพอพักหนึ่งเสร็จ มันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วครับเห็นไหมแล้วก็ไปฉายไปวางไว้นี่ เอาละมาดูวิธีการบัดกรีของผมกันครับ ก็ไม่มีอะไรครับให้เอาเนี่ยผมใช้ครีมตัวนี้แหละผมไม่ต้องใช้เครื่องมือเทพอะไรครับคือใช้สไตล์แบบอย่างที่บอกครับมันเป็นพลังงานคนจนแล้วก็ต้องใช้ของอะไรที่มัน เรียกว่ามันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันก็คือผมจะเอาปลายเนี้ยมาขูด หัวครับ ขูดหัวนะ นี่ครับผมจะขูดอย่างนี้นะแล้วผมจะรีบไป ส่วนไอการแปะสติ๊กเกอร์ตรงนี้อันนี้มันแปะมาแล้วก็ถือว่าดีครับถ้าเกิดคุณจะบัดกรีขั้วบวกเนี่ยคุณให้มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไว้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีคุณก็ระวังหน่อยครับเพราะว่าการ ขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยมันห่างกันนิดเดียวครับสำหรับฐานไอ้เจ้า18650ให้เราขูดหัวขูดท้ายไปครับตรงที่เราจะบัดกรี ขูดให้มันเป็นรอยครับเดี๋ยวคุณมาดูรอยที่ผมขูดแล้วผมจะบอกว่าสูตรว่าใช้อะไร แล้วหัวแรงที่ผมใช้ผมบอกว่าคือหัวแรงธรรมดาบ้านๆทุกคนสามารถจับต้องได้แต่ว่าต้องบวกฝีมือกับประสบการณ์ครับ คุณจะเห็น ไหมเนี่ยไม่เห็นอีกอะคือแสงมันไม่พอครับแสงมันไม่พอเดี๋ยวผมขอโฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคคุณจะเห็นแล้วเห็นมีรอยแล้วเห็นไหมเห็นไหม เมื่อมีรอยแล้วเนี่ยเราเอาขั้วที่ง่ายก่อนขั้วที่ง่ายสุดก็คือขั้วลบครับใช่ขั้วลบ ให้เอาฟักเหลืองมาเนี่ยครับ เห็นไหมผมจะใช้แบบเนี้ย แต้มครับฟักเหลืองแต้ม ฟักเหลืองแต้มเสร็จครับแต้มรอกันครับ แต้มบวกกับแต้มลบรอก่อน แต้มไว้อย่างเงี้ยหาอะไรก็ได้ครับที่มันดีกว่านี้แต่อันนี้คือการทำแบบหลักๆแบบดิบๆบานๆของผมเลย คุณดูนะครับ ส่วนสายไฟเชื่อมเอ้าผมไม่วางไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยผมยังปอกอยู่เลยเดี๋ยว หยิบไปหยิบมาสายหายโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีตัวแทน เนี่ยครับหัวแรงของผมคือโอ้โหนี่ร้อยต้นๆน่ะร้อยกว่าบาทครับโอเคแล้วก็เอาตะกั่วจิ้ม กดหัวแรงเร่งไว้ครับแล้วก็ตะกั่วจิ้มใส่หัวแรงก่อนแล้วคุณก็มาจี้กับมันครับทิ้งไว้พักหนึ่งครับให้ควันหายนะอันนี้สูตรของอาจารย์ไก่นะครับ สูตร ไอ้นี่เดือดอ่ะเนี่ยติดแล้วเห็นไหม ฟักเทพไหมครับ นะคนบอกโอ้ยฟักนู้นฟักนี่เนี่ยเห็นไหมนี่คือฟักเหลืองธรรมดาครับใช่ฟักเหลืองธรรมดา โอเคเมื่อหัวที่สองก็ทำเหมือนกันครับ เนี่ยได้แล้วครับ เอามือปัดๆหน่อย เห็นไหมอ่ะมาคู่บวกมั่งทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันครับ ดูนะครับ ติดแล้วครับ ต่อไปหัวนี้นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ครับก็เช็ดหัวหน่อยเช็ดเอาคราบฟักออกครับเพราะคราบฟักมันมีฤทธิ์เหมือน มันจะมีเป็นสนิมเป็นอะไรได้ และต่อจากนี้ครับ ผมจะต้องใช้สายไฟเอ้ยผมตัดมันมาแล้วผมเอาไปไว้ไหนนะ โอเคเราใช้เศษสายไฟอย่างนี้ก็ได้ มาดูกันนะครับ การใช้เศษสายไฟเนี่ยเอ้าครีมปอกผมไปไหนเนี่ย พอหาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะใช้เศษสายไฟอย่างนี้นะครับเศษสายไฟซิลิโคนเนี่ยครับ ใช้เศษสายไฟซิลิโคน เราก็ใช้ครีมปอกเนี่ย ครีมย้ำครีมปอกผมเนี่ยครับนี่ผมใช้มา2 ปีแล้วนะคุ้มไหม70 กว่าบาท หางปลาที่คุณเห็นผมย้ำอะไรในระบบผมเนี่ยแหละผมใช้ตัวนี้ครับ ผมบอกว่าเครื่องมือผมก็ไม่ได้พิเศษอะไรครับเพียงแต่ว่าเราใช้มันผมจะสื่อว่า เราใช้มันด้วยความเข้าใจครับเราเข้าใจว่ามันควรย้ำยังไง อะไรยังไงครับให้ศึกษาดูเรื่องการย้ำ แล้วเมื่อเสร็จเนี่ยนะคุณเห็นอะไรตรงนี้ไหม โอเค เนี่ยครับให้จุ่มฟักไปหน่อยหนึ่งครับเนี่ยจุ่มฟักแค่นี้ เนี่ยครับ ให้ใช้สาย ทองแดงแล้วเราก็มาไลท์ครับไลท์ ไลท์ตัวนี้ ดูนะครับ เมื่อไลท์เสร็จก็เอาตะกั่วส่วนหนึ่งไว้ปลายหัวแรงเหมือนเดิมครับแล้วก็กดเร่งคาไว้แล้วคุณดูนะครับ ให้เราทำการ ปัดกีลงไปครับ เมื่อความร้อนมันได้เนี่ย ผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะละลายครับคุณจะรู้สึกว่ามันนิ่มลงไปอันนี้คือเสร็จแล้วครับหนึ่งข้างใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งข้างนะครับโอเคแล้วเมื่อข้างที่สองมาเนี่ย เราก็มาวัดดูครับอันนี้เราจะขนาดมาแล้ว นะครับแล้วคุณก็ตัดให้ได้ระยะพอดีครับเห็นไหม ตัดให้ระยะพอดีนะครับ เห็นไหมตัดให้ได้ระยะพอดีแล้วคุณก็ เอามาจี้ปลายหัวแรงครับกดเร่งไว้หน่อยหนึ่งครับ กดเร่งไว้หน่อยหนึ่งนะแล้วคุณก็ จิ้มมันลงไปครับ มันจะละลายติดเองครับโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมอันนี้คือขั้วบวกเราได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราจะทำจุดจำไฟ จะทำจุดจำไฟเนี่ยเราก็เอาฟักเหลืองเนี่ยครับมาแต้มไว้นิดนึงแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเอา ตะกั่วส่วนหนึ่งแตะไว้ที่ปลายหัวแรงกดเร่งปลายหัวแรงไว้ให้ควันมันน้อยครับแล้วเราก็จิ้มลงไปตรงนี้คือจุดนี้เราจะเชื่อมบวกขึ้นมา เห็นไหมเสร็จแล้ว1จุด ต่อมาขั้วลบมั้งครับ ขั้วลบเห็นไหมขั้วลบแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเราปอกออกมาปอกให้ได้ระยะที่เราจะไอ้นี่ก่อน กล้องสายขออภัยนะครับเพราะว่าผมใช้กล้องมือถือธรรมดาเนี่ยครับของผมที่ผมใช้เองประจำทุกวัน ให้เราหมุน ก่อนเราดึงปอกซิลิโคนออกมาเนี่ยหรือสายไฟอะไรก็ได้ครับเพียงแต่ว่าขอให้ใส่หนาๆหน่อยนึง เพราะว่าตัวนี้เปรียบเสมือนถ้าเป็นแผ่นนิกเกิลก็คือความหนาของแผ่นนิกเกิลครับ โอเคแล้วก็ เนี่ย จิ้มเนี่ยครับมาไล่ สายไฟรอก่อนนะครับ แล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมครับทีนี้เราจะมาทำลบ เห็นไหม โอเคติดแล้วครับ เมื่อติดแล้วเราก็มาทำตรงนี้ต่อส่วนที่2เห็นไหม แค่นี้ครับ เห็นไหมแล้วก็ดึงตะกั่วขึ้นมาครับแล้วเราก็ เห็นไหม ผมบอกว่า ถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปนะถ้าผมทำเองนะป่านนี้ คือประกอบใส่ไอ้นี่ไปแล้วอะคือผมไม่ได้คุยนะครับ เรื่องการบัดกรีเรื่องอะไรของผมเนี่ยโอเคเห็นไหมเราก็จะได้บวก การขนานลบและการขนานบวกเห็นไหมผมบัดกรีแป๊บเดียว โอเคเมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บให้เราเอาไฟฉายออกมาครับ ไฟฉายเนี่ยให้ออกมา ทีนี้เราจะจำแล้วเราจะรวมแล้วเราจะเข้าจุดแล้วเห็นไหมไฟฉายอันเนี้ย โอเคนะแล้วเมื่อเห็นเราเห็นขั้วบวกนี้ไหมให้เราปอกมันนิดนึงครับปอกมันนิดนึงก็ การปอกสายตรงเนี้ยสายเขาเนี่ยมันจะเล็กแต่ไม่เป็นไรใช้ได้ คือโอเคมารับโหลดแรงพีคของแบต ได้ส่วนหนึ่งครับคือไฟฉายเนี่ยคุณไม่ต้องไปวอรี่อะไรมันครับเรื่อง พลังงานที่ใส่กับมันครับคือไม่ต้องไปเรื่องมากอะไรหรอกเพราะว่า มันให้แค่แสงสว่างแต่ทีกรณีเนี่ยคือเราต้องการไม่ต้องการความแรงของถ่านครับแต่เราต้องการอะไรครับความจุครับปริมาณใช่ครับ ผมเคยบอกไว้ว่าบางของบางอย่างนะครับ ค่า C เนี่ย ไม่มีผลกับมันเพราะอะไรไฟฉายเนี่ยมันไม่ต้องการค่า C หรอกไฟฉายธรรมดาพวกเนี้ย ขอให้มีความจุให้มันถ่านเกรดดีๆกลางๆหน่อยครับโอเคเมื่อเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะเราก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้บวกใช่ไหมเราจะบวกชนนี่ใช่ไหม เจ้าลบอยู่นู่นใช่ไหม คุณบัดกรีลบก่อนเลยครับ ลบเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบัดกรีก่อนอยู่แล้ว เห็นไหมคุณดูนะครับบัดกรีลบเนี่ยผมบอกว่าลบอ่ะเข้าตรงไหนก็ได้แล้วผมจะเข้าตรงขั้วถ่านฝั่งนี้เลย โอเคเสร็จแล้วครับเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับผม แล้วเราก็มาบัดกรีขั้วบวกครับ ขั้วบวกเนี่ยเราจะเน้น ตรงกลางนะครับมันจะดึงยากหน่อยมันจะดึงยากหน่อยเพราะว่าอันนี้คือการสาธิตแบบ เรียลิตี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาหัวแรงมาก่อนโอ้ยไม่ถนัด ดูนะครับ เนี่ยให้ เลี้ยงตะกั่วไว้ที่ปลายหัวแรง แล้วพอเราหยิบขึ้นมาเนี่ยฟึบ คุณดูนะแล้วผมก็บัดกรีตรงนี้นะครับ ดูนะ เล็งตรงๆโอ้ตาผมก็ไม่ดี ตาไม่ดีครับโอเคเมื่อเล็งเสร็จโอเคนี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเห็นนะลองใส่ดูครับตำแหน่งโอเคนะผ่าน แค่นี้เองครับมาลองดูสิ เห็นหรือเปล่า แค่นี้ครับ ส่วนการประกอบกลับ ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ ใส่กลับเหมือนเดิม การประกอบกลับก็แค่นี้ครับเราก็ใส่กลับเหมือนเดิม ตอนใส่เนี่ยก็เล็งๆหน่อยครับเล็งๆหน่อยนึงเล็งๆหน่อยนึงครับ เดี๋ยวนะเนี่ยนะครับต้องส่วนของการระวังการใส่กลับก็คือตรงช่องเนี่ยครับต้องให้มันอยู่ใกล้เคียงตำแหน่งเดิมตรงร่องเดิมนะครับให้มันเสียบเข้าไปในร่อง เสียบเข้าไปในร่องนะครับ เห็นปะเพราะว่าเขาจะทำมาประคองบอร์ดประคองปริ้นพอดีครับเห็นไหม เราต้องค่อยๆค่อยๆบรรจงใส่ครับ อยู่รู้สึกจะอยู่ตรงนี้มั้ง โอเค แล้วเราก็ ลองดูครับเห็นไหม ประมาณนี้ครับแค่นี้ครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้ว เห็นไหมเสร็จแล้วที่เหลือก็ใส่น็อตครับก็ไล่ใส่น็อตไล่ใส่น็อตครับก็นับจากตัวที่3ก่อน ตัวหลังก่อนครับ ไล่ตัวหลังครับ ไขน็อตเข้าไปครับขออนุญาตเป็นเนี่ยครับยี่ห้อเดียวกันเลยเห็นไหม ยี่ห้อเดียวกันเลย เอาทำไมไม่เข้าล่ะขบอะไรหน่อยนึง รู้สึกว่าจะขบ นิดนึงนะแต่ได้ไม่เป็นไรโอเคครับนี่นะครับ สังเกตช่องตรงนี้นะครับต้องให้มันตรงกันนะ ใส่เข้าไปครับ ลองเปิดดูดิโอเค ก็ประมาณว่า เราจะได้ความจุประมาณ 4,000 มิลลิแอม ไม่เต็มดีครับเราตีขาดกันเลยสเปคมันก็ละ 2,000 มิลลิแอมครับเป็นถ่านมือสองจากถ่านโรบอทตลาดนัดครับตลาดนัด เมืองชลบุรีเนี่ยครับผมไปซื้อมา ก็ โอเค แล้ว ตูดมันอ้า เดี๋ยวผมต้อง รูมันไม่ตรงป่ะหรือมันไอ้นี่ยังไง โอเคก็ให้มันจบ <laughs> ทำจบคลิปก่อนแล้วกันเมื่อเราทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่หัวนี้ครับเราดูรูตำแหน่งมันครับรูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราต้องดูรูตรงนี้ด้วยนะ แล้วเราก็ใส่ เข้าไปแค่นี้ครับแล้วเราก็ไขน็อต เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเท่านี้คุณก็จะได้ประสิทธิภาพกับไฟฉายหลัก ผมบอกไม่ถึง30 บาทอะผมได้มาก็บอกละ20 กว่าบาทแต่ว่าเรามาทำแบบนี้ครับโดยการอัปเกรด ถ่านใช้ถ่าน18690มือ2อันนี้แกะมาจากโรบอทครับซึ่ง ผมจะไม่วิชาการพอที่จะ test ความจุอะไรล่ะครับเพราะว่าใช้งานจริงๆเนี่ย ของพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องลึกต้องแบบตึงกับมันขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าผมรู้ว่าโอเค ถึงแม้ เหลือก้อนละ1แอมป์ก็จริงเหลือก้อนละ1แอมป์ก็จริง2ก้อนเท่าไหร่ครับ2แอมป์มันก็ดีกว่าไอ้นี่ครับซึ่งมาจริงๆผมบอกไม่ถึง500มิลลิแอมป์การใช้งานจริงของมัน แค่นี้ครับเป็นการเสริมประสิทธิภาพโดยใช้ถ่าน18650ที่เราพอหาได้พอรู้เกรดก็เอามาเปลี่ยนครับส่วนสุดท้ายท้ายสุดเราก็คือ test ระบบชาร์จ test ระบบชาร์จครับก็ไม่มีอะไรครับคุณก็เอา หัวไมโคร USB นะครับเดี๋ยวสักครู่ หัวไมโคร USB นะครับ ลองใส่เสียบชาร์จให้มันครับ ให้มันทำงานก็เอาเส้นนี้แล้วกัน โอเคเอาเส้นนี้แล้วกัน โอเคครับก็ลองเสียบชาร์จดูครับว่ามันชาร์จได้ไหม วงจรทำออกงานโอเคไหมโอเคนี่เห็นไหม ยังไม่เต็มดียังไม่เต็มดี โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับนี่คือการเสริมประสิทธิภาพ ไฟฉายจาก ที่เราจะเจอแถวตลาดนัดหรือออนไลน์ถูกๆเวลาเขา ขายมาถูกๆคือตัวนี้ผมได้มา20กว่าบาท ทำการเสริมประสิทธิภาพจากถ่านเดิมนะครับซึ่งเป็นถ่าน ไซส์18500ของลิเธียม ไอออน เปลี่ยนมาเป็นถ้าเอาง่ายๆก็คุณใช้ก้อนเดียวก็ได้แต่ของผมชอบคู่ครับสะใจดี ใช้ได้นานดีครับก็เหมือนตัวสีแดงผมนี่นะครับใช่ครับตัวสีแดงผมนี่แหละผมใช้ถ้าคนเฒ่าคนแก่ใช้ผมบอกว่าเดือนหนึ่งก็ชาร์จทีหนึ่งอะแต่ชาร์จกันทั้งคืนนะครับเช้าเย็นๆเพราะว่าตัวนั้นผมใส่21ครับ21700ตัวนี้ 3,000 มิลลิแอมแต่ตัวนั้นเป็น 4,500 มิลลิแอมครับอยู่ในนู้น ตัวนั้นคือ21700 4,500 มิลลิแอมคือเนี่ยก้อนเท่านี้ผมยัดเข้าไปในตัวนู้นนะครับแล้วก็ใช้มาปีกว่าแล้ว วันนี้ก็นำเสนอ ทริคหรือการบัตรคลิปการบัตรกรีสดๆอะไรกันตรงนี้นะครับแบบม้วนเดียวจบก็อาจจะเสียเวลาดูหน่อยแต่ว่า พลังงานทดแทนราคาถูกเล็กๆพวกนี้เมื่อเราเจอจุดอ่อนมันอย่างเช่น เรารู้แล้วว่าข้างในมันเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็อัปเกรดครับเพื่อ การใช้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกับของราคาหลักสิบ โอเคครับก็ขอจบคลิปแล้วกันครับแต่เพียงเท่านี้ครับจากผมครับนาย Hormhuan Tussana สันดานการช่างแม่ง พลังงานทดแทนคนจน ก็จงประยุกต์เข้าใจใช้มันครับอย่าให้มันกลับมาใช้เรา พยายามใช้มันด้วยความเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยเป็นนะครับเมื่อคุณใช้ไม่เป็นเนี่ยมันจะเหลือพลังงานให้คุณใช้ ตลอด ตามนั้นครับแล้วก็เอาหน้าหรือคุ้มค่าอยู่ที่คุณครับผมเป็นคนนำเสนอแนวทางอะไรพวกนี้ให้ท่านชมเท่านั้นเอง ก็สุดท้ายท้ายสุดขอฝากใจเอาใจช่วยกองหน้าของ ของเรานะครับ ให้ พระคุ้มครองรอดปลอดภัยทุกท่านกลับมาหาครอบครัวทุกท่านนะครับ แล้วก็ใจจริงผมไม่อยากให้สงครามมันเกิดหรอก ไม่ใช่สงครามเหมือนกันเขาเรียกการรบของชายแดน แต่อย่างว่าครับมันมีผลกระทบหมด เราก็สงสารประชาชนของเขานะ เรื่องปากท้อง คือไม่ขอพูดอะไรเยอะ คือผมไม่ค่อย วิจารณ์อะไรของพวกนี้ บ่อยๆนะ เพียงแต่ว่าขอให้เราทุกคนร่วมใจ ส่งกำลังใจไปหา ทหารเหล่าทหารหารแนวหน้าของเราครับ ขอให้ภารกิจลุล่วง จะยังไงก็มันอยู่ที่ทางเขาเราเป็นประชาชนเราอยู่แนวหลังเราส่งกำลังใจ มีหน้าที่ส่งกำลังใจให้แนวหน้าครับ ตามนั้นครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ